สวัสดีครับทุกคนกลับมากับคอนเทนต์ที่ไม่ได้ทำมาอย่างยาวนานของเกม Blood Strike นั่นเองครับซึ่งในวันนี้เนี่ยมันมีข่าวดีมาให้เราแล้วครับชาว Blood Strike นั่นก็คือ Strike Pass ใหม่เข้ามาแล้วมากับตัวใหม่อย่าง Lucain ตัวนี้เลยครับสุดหล่อผมขาวของเรานั่นเอง ซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยมันเท่จะจัดเลยครับมีคนบอกว่าให้มารีวิวหน่อยซึ่งผมเห็นแล้วแหละแต่ว่ามันน่าสนใจมากๆมาดูสกิลของเขากันสักหน่อยแล้วกันนะครับซึ่งในส่วนของสกิลหลักของเขาเนี่ยมันจะเป็นการวางโทเทมไว้ทุกคน ก่อนหน้านี้เนี่ยได้ลองมาแล้วครับได้ลองมาบ้างในโหมดห้องซ้อมนะ ซึ่งมันน่าสนใจมากๆระยะมันโคตรไกลนะครับ ในส่วนของพอเวลาที่มันเลเวลที่สามเนี่ยมันจะเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือมันไกลมากๆนะทุกคน เดี๋ยวในวันนี้เราไปลองกันครับ พอเลเวลที่ห้าเนี่ย เมื่อเวลาที่เพื่อนน็อกนะครับ เพื่อนก็จะถูก teleport มายังโทเทมของเรา ซึ่งมันโคตรเกรียนเลยนะ ผมว่าเป็นตัวใหม่ที่เออน่าเล่นนะครับ ไม่เหมือนตัวใหม่ก่อนๆที่ผ่านมา มันแบบอาจจะเฉยๆ แล้วก็รูปลักษณ์อาจจะไม่ค่อยว้าวขนาดนั้นนะครับ และสกิลรองของเขาเนี่ยก็คือโคตรสุดเลยนะครับ เวลาที่กดใช้งานเนี่ยมันจะสแกนหาตำแหน่งศัตรูเว้ยทุกคน แล้วผมว่ามันโกงมากๆนะสกิลนี้ใช้งานได้สองรอบอะคือระยะไกลมาก และที่สำคัญเนี่ยตัวของ Lucain ก็จะมาพร้อมกับ Strike Pass นะครับ มันสามารถรับได้ฟรีนะทุกคน รับได้ในเลเวลที่ สิบห้า นั่นเองครับ ดูไปดูมาแล้วผมว่ามันเหมือนตัว assassin เลยนะ เวลาที่เราใช้สลิงทุกคนดูเลยชุดก็เหมือนนะครับ แต่ผมว่าตัวนี้เนี่ยชุดมันเท่ดีนะ ปกติแล้วตัวใหม่ๆที่ผ่านมาไออย่างเช่นไอตัวล่าสุดไอแจ็คไอหัวม้านั่นแหละ ผมว่ามันยังไม่เท่เท่าตัวนี้เลย สกิลหลักของเขาครับ เป็นไง คุณคุ้นหรือเปล่าอ่าเคยเห็นที่ไหนไหม Revenant หรือเปล่าตัวนี้ไม่ใช่นะครับ นี่มัน Lucain นะทุกคน <laughs> ตัวของโทเทมของเขาเนี่ยระยะมันค่อนข้างไกลเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะ คือผมอยู่นี่เลย มันอยู่มุมนู้นเลยนะครับ คือระยะมันไกลมาก คือถ้าเราตายตรงนี้เนี่ย มันก็จะ warp ไปโทเทมมันนู้นเลยนะครับ ซึ่งมันดีมากๆอันนี้ แล้วสกิลรองที่ผมอยากจะให้ทุกคนดูคือสกิลนี้นะครับ ไปฮะ ดูสุดนู่นเลยนะครับ ผมอยู่ท้ายเลยนะเนี่ย คือเวลาที่เราใช้งานเนี่ย มันจะสแกนตำแหน่งศัตรูที่อยู่บริเวณนี้ เวลาที่โดนสกิลเนี่ย แล้วมันเด้งทั้งหมดสองรอบ อ่านี่หนึ่งที ทุกคนรอมันสแกนอีกรอบนึงนะ ปึ๊บ อ่า เห็นปะคือสกิลมันน่าใช้มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องวางโทเทมไว้ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นไปนู่นนะ นี่เพื่อนก็โดนสกิลเราด้วยนะครับ แล้วมันจะวิ่งเร็วมากเลยนะทุกคนดูดิ อยู่อย่าง เอ้ย เดี๋ยวนะ เอาสุดได้ครับ เรามีโทเทม อีกตัวหนึ่ง เรียบร้อย ทุกคนดูดิ สกิลคือมันวิ่งเร็วมากเลยนะครับ แล้วมันอยู่อย่างนานเลยเนี่ย หลังจากที่จบ Strike Pass รอบเก่าๆไปเนี่ย มันก็จะมีพวกปืนใหม่มาใช่ไหม แต่ที่เราอยากได้มันก็เป็นพวกตัวละครนี่แหละครับ ต้องบอกเลยว่าตัวใหม่ที่มาในรอบนี้นะครับ ซึ่งผมว่ามันค่อนข้างที่จะมันนะครับ เหมาะกับเกม Blood Strike มากๆเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวในวันนี้เราไปลองเล่นเจ้าตัว Lucain กันครับว่ามันจะโหดขนาดไหน เอาละครับก่อนเราจะไปเริ่มกันเนี่ยวันนี้ผมมีโปรดีๆมาแนะนำครับ YouTube Premium เริ่มต้นแค่ สิบเก้า บาท หนึ่งเดือนเพียงแค่ หกสิบเก้า บาท ต่ออายุเมลเดิมมีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติและโปรโมชั่นอีกเพียบเลยครับ หรือใครที่อยากจัดแบบรายปีก็มีนะครับ YouTube Premium เพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ยังมีแอปสตรีมมิ่งอื่นๆอีกมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็น ChatGPT Netflix Disney Prime Video Canva ทุกแอปสตรีมมิ่งราคาถูกการันตีฐานลูกค้ามากกว่า สี่หมื่น คน ใครที่อยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ หรือว่าแอดไลน์ได้เลยที่ ดัก พี เอ็ม ของดีราคาดีต้องลองและจะติดใจ ส่วนใครที่มองหาร้านเติมเกม Delta Force Mobile ผมก็ต้องขอฝากร้าน Junebiko Shop ด้วยนะครับณตอนนี้เนี่ยมีแบบเติมแบบ ยู ไอ ดี แล้วก็ ไอ ดี Pass นะครับ ถ้าแบบ ไอ ดี Pass เนี่ยก็จะถูกกว่านั่นเองครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่โกงไม่โยนไม่คามุยเอาเป็นว่าถ้าสนใจเนี่ยก็สามารถกดไปที่ลิงก์คำบรรยายใต้คลิปได้เลยครับ ผมคิดว่าไอ้ลูเซียนมันน่าจะตายยากนะ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะกดหนึ่งสี่ครับผมไม่ได้เล่นหนึ่งสี่มานานมากๆอะทุกคนเออกิจกรรมที่ผ่านมาทัวร์นาเมนต์อ่ะต้องบอกว่าผมแบบเกือบตายเหนื่อยมากแล้วก็วุ่นมากๆเลยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะแก้มือใหม่นะทุกคน ใครที่แบบตกหล่นไปหรือว่าเอ้ยคิดว่าผมอยากลงด้วยแต่ไม่ได้ลงเนี่ยผมต้องขอโทษจริงๆ คือมันวุ่นมากๆ แล้วก็ผมมีเวลาเตรียมตัวค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะครับ รอบหน้าสัญญาจะดีกว่าเดิม มาฮะ เดี๋ยวเราจะจัดตรงนี้ก็เลย ในตอนแข่งอ่ะผมไลฟ์บนโน้ตบุ๊กนะครับผมก็เลยไม่ค่อยได้เล่นเลยช่วงนั้นประมาณ สามสี่ วันอ่ะวันนี้แบบอยากเล่นมากๆนะครับก็เลยมาหยิบมือถือมาอัดคลิปสักหน่อยอยากเล่นจัดอุ้ย ยู อาร์ บี ผมว่ามี นี่มาแล้วเขามาแล้ว ขอเก็บปืนก่อนนะ เอ็ม โฟร์ ครับ อุ้ย เหมือนผมได้ยิน เขาจะมาไหม เสียงใกล้มากเอ้ย skill มาแล้ว นี่ไง ทุกคนเห็นปะ เอา <laughs> เห็นไหม skill มันโหดมากเลยนะครับทุกคน โห skill แบบใช้งานง่ายอ่ะเงื่อนไขก็น้อยนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นข้างบนกันดีกว่า น่าจะเจอนะบนนี้ ป่ะโทเทม แล้วก็ใส่สุดได้นะครับ โอ้ขวามือ เรียบร้อยเหมือนมีตัว โอ้เหมือนมีเสียงเท้าอีกใช่ไหม
The next massacre is about to begin.
เออ <laughs> ไม่รู้ว่าคนหรือบอทนะเหมือนมีเสียงปืนขอเช็ค โอเคด้านล่างตัวนู้นเกิดใหม่นะครับซ้ายมือ เหมือนได้ยินนะ ใช่เลยครับหน้าเรา ไปไหน ต้องยิงหัวโอเค แรงมาก ยู อาร์ บี เห็นไหมทุกคน skill มันก็ผมว่าได้เลยแหละแล้ววิ่งเร็วจัดเลยนะครับตัวนี้ เหมือนมีข้างบนเหมือนผมได้ยินเสียงแบบเขาเดินอยู่เมื่อกี้แต่ว่าเรามี skill อยู่นะทุกคนผมว่าเราได้นะมาเดี๋ยวผมจะวางโทเทมแอบไว้แล้วเราก็เล่นได้วิ่งเร็วมาก โอเคไปเอาข้างบนก่อนเกิดใหม่ข้างบนเอานี้เลยมา เกิดใหม่หรอ ผมไม่ทันนะ ทันไหม เราวิ่งเร็วอยู่อุ้ย เอาตัวนี้หรอ ไม่ใช่ดิ เดี๋ยวผมขอ loadout ไปก่อนแล้วกันนะครับ นี่ไง เหมือนมีคนสะกิดผมมาขอเช็คไปก่อนโอเคด้านล่างนะครับ เสียงแบบว่าอุ้ยโอ้โห เดี๋ยว โอ้ย ใจเย็นโอ้จะตาย ขอซ้ำแล้วไปแล้วนะ <laughs> ผมจะตายตอนนี้ไม่ได้นะ โอ้โห เสียงเท้าเยอะมากทุกคน ขอหนีก่อน ไม่กล้าปั๊มยาเลย มาคนเดียวเราต้อง safe safe นิดนึง ผมว่าตัวนี้มันมันตรงที่มันวิ่งเร็วนะ <laughs> บางคนอาจจะชอบที่มันแบบว่า เดี๋ยวนะ เสียงแบบว่าฝั่งนู้นนะครับ วาง skill ไปก่อนเลยมา การตายนะครับ เนี่ยดูดิ ผมชอบตรงเนี้ย มันวิ่งเร็วนะ เสียงเงียบไปแล้วอุ้ยนี่ไง ไป ผมว่าทัน เอ้า <laughs> เดี๋ยวนะ เขาน็อกสองคนเลยนะ ทุกคนดูดิ skill มันอยู่โคตรนานเลยนะครับ บางคนอาจจะชอบตรงที่มันตายเกิดใช่ไหม แต่ว่าผมชอบตรงที่มันวิ่งเร็วนะครับ แล้วมันสแกนได้แบบไกลแล้วก็สองทีเลยอะใครอยู่ใกล้ๆแล้วก็เห็นแน่นอน อ่านดูนะเดี๋ยวผมจะใช้ดู เสียงแบบว่าใกล้มาก โอเคเห็นปะนู่นสองตัวนะครับ มีบนหัวแล้วก็ตึกข้างหน้า เดี๋ยวมันจะนี่อีกทีนึง เห็นปะมันแบบใช้ได้สองที แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมอยากจะไป โอ้โหเดี๋ยวเขาเห็นผมหรือเปล่าระเบิดมาเมื่อกี้ ผมจะมาซื้อปืนก่อนนะครับ ช่วงนี้เล่น คิว บี แซด บ่อย เห็นในแข่งก็ใช้กันเยอะนะครับ เราก็เอามั่ง แต่มันโหดจริงนะ แต่ผมเพิ่งจะมาเล่นช่วงนี้นะครับ เนี่ยเขาอยู่บนเนี้ย ขอโทเทมไว้นี่ แล้วเราก็ไปอะแต่วิ่งเร็วมากทุกคนดูนะ แล้วผมจะขึ้นเลย อยู่ไหม นี่ไง เอาโดนหลอย <laughs> เหมือนว่าเขาจะยิงข้างล่างนะ ข้างบนไม่มี โอเค ตรงไหนเนี่ย ผมว่าน่าจะโหลดเอานะ น่าจะใช่ เอานี่ก่อน เอ้ย ข้างบน โอ้โห นิดเดียว เขาน่าจะยิงกับข้างล่างนะ เหมือนได้ยิน ใช่ปะเอ้ย เรียบร้อย ต้องระวังบนหัว ข้างล่างไม่มีนะครับ skill ไป ยังอยู่วะเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวต้องโผล่ไปดีกว่า ผมว่า วางไว้ก่อนครับ ผมได้ยินเสียงข้างบนคนหนึ่ง ไป ลุย ดูดิ มันทำให้แบบเรากล้าเล่นนะครับ โอ้โห เสียงคือ ผมว่าเราขึ้นนี่ได้ เราวิ่งเร็วนะ ข้างหน้าเรา มาแล้ว เราตายได้ครับ เราเอาสุดเลย เราตายได้ เขาน่าจะอยู่ฝั่งนู้น อุ้ย ข้างล่างสองตัว มาดิ ผมยังอยู่ ระยะเวลาผมยังอยู่ เรียบร้อยข้างบน โอ้โห เป็นไง เป็นไง โอ้โห ก็ตัวนี้เล่นมันมากเนี่ยครับ แต่ว่ามันก็ เออผมได้ยินนะ โอเคได้อยู่ครับ ผมว่าเขาน่าจะชุบ
Into an art.
ชุบไหม
Get ready.
ผมขอหลบมาก่อนนะเหมือนมีเสียง sniper นะครับ
Keep moving.
เฮ้ย โอ้โหนิดเดียว
Get ready.
เสียดายอ่ะ เขาไม่ตายนะครับ เอาเอาได้นะผมว่าได้อยู่ ขอโทเทมไว้ก่อนแล้วก็วิ่งเร็วนะครับ จะตายตรงนี้หรือเปล่า ไป
Bullets everywhere.
อุ้ย
Only fools pick a fight with
เอาแล้วเขา warp นะครับขอซ้ำก่อนเหมือนมี snipe ยิงผมมาหรือเปล่าเมื่อกี้ เสี่ยวโดนยิง ผมว่าใช่ เนี่ย อุ้ยแล้วเขาโดนลงมาเดี๋ยวมาผมก็ลงด้วย เอานี้ก่อน
Your fear is
ปึ๊บ สวยเขากำลังมาอีกคนนึง
is about to begin.
อุ้ย
Only fools pick a fight with me.
โอเคได้อยู่เอาโอ้โหเรียบร้อยทุกคนแล้ว skill โอ้โห แม่งเอ้ยยิงมาตั้งนานเนี่ย skill หมดอ่ะหรือว่ามันเกินระยะหรือเปล่าใช่ไหมคิดว่า skill มันน่าจะอยู่นานนะน่าจะเกินระยะโอ้เสียดายอ่ะ ตอนนี้สิบสาม kill อุ้ยแต่เล่นมันมากนะผมว่าถ้าเล่นเป็นทีมมันน่าจะแบบน่าจะโอเคนะตัวนี้เหมือนว่า skill มันจะใช้กับเพื่อนได้ด้วยใช่ปะเอาละครับทุกคนเดี๋ยวผมขอต่ออีกเกมเลยแล้วกันนะครับอีกเกมเนี่ยผมจะเล่นกับเพื่อนร่วมทีมนะครับหวังว่าทุกคนจะดูกันเพลินๆนะครับยังไม่เบื่อกันใช่ไหมทุกคนขอเล่นจัดแบบเป็นรูปแบบทีมบ้างดีกว่าแล้วกันนะครับ มีปะเนี่ยคนหนึ่ง ผมชอบกล่องนี้มากกว่า อุ๊ยแย่แล้ว
I smell death in the air. Only fools.
อุ้ย โอเคโอ้โหเมื่อกี้ผมแบบตีวงกว้างไปหน่อยนะครับเลยลงช้าสวยกาลิว อุ้ย หลังผม โหแล้วก็ขาว skill ไป มาละ เอาเลย เรียบร้อยโอ้โหแล้วเขาจะหนีเฉยเลยแสดงว่าปืนเขาน่าจะไม่ดีมากเมื่อกี้ หักคอไปกรึบโอ้นี่เจอหมอนวดแผนไทยไป <laughs> อุ้ย เกิดไหม สวยเคนด้านะครับคนนี้ขอซ้ำก่อนเลย เหมือนมีข้างหลังผมด้วยปะหรือว่าเพื่อนเมื่อกี้ เสียงแบบใกล้มากเลยนะครับ ขอ skill แบบไว้ก่อนได้ไหมโอเคน่าจะด้านล่างนะ ใช่เลยครับมา
I smell
ไปไหน
Get ready. The next massacre is about to begin.
สวยซ้ำเลยอะ skill เรายังถึงอยู่นะทุกคนเราตายได้ครับ เดี๋ยวเราจะไปเกิดบนนู้นอุ้ย เอ้ยไม่ใช่นี่ว่ะนี่ไง
Massacre is about to begin. I smell
โอ้โหไกลไปนะครับไปยิงตู้เฉยเหมือนมา
I smell death in the air.
เรียบร้อยกระสุนหมด
Massacre is about to begin.
อีกตัวหนึ่งปะ เนี่ยแล้วเขาวิ่งไวมาก
Smell death.
เออ
The next massacre
ขอซ้ำก่อนเลยน่าจะชูตัวเองบ้างข้างนอก
begin.
แก๊กซิกว่ะทุกคน
Revive kit here.
มีไหม ผมขอซ้ำก่อนแล้วกัน อุ้ย โอเค หมดหรือคนไม่รู้ ขอซ้ำให้หมดเลย หมดแล้ว skill ผมหมดแล้วนะตอนเนี้ย เหมือนมีเสียงข้างนอกอีกนะ ครับ
Get ready.
ขอ
Next massacre is about to begin.
skill ไว้ ก่อน ทีนึง เหมือนผมจะได้ยิน เสียงตรงนี้
Let the requiem begin.
ชัดเจน
I smell death in the air.
เรียบร้อย มีเสียงบนหัวเราด้วยนะ เดี๋ยวผมซ้ำแล้วเล่นต่อเลย
Into an art.
มันขึ้นได้นะทุกคน
Get ready.
เพราะว่า skill เรามันได้เนี่ย
The next massacre is about fear is death.
ใช้งานอยู่ ไป เช็คไปก่อน น่าจะข้างบนแหละ มาได้มา มาอะไรมา
Death.
เฮ้อ หมดแล้วยัง มีเสียงด้านล่างอีกนะครับ โอ้เล่นมันมากตัวนี้ ขอ loadout ไปก่อนนะครับ เพราะว่าผมแบบอยากเล่นพวกอูซี่มากกว่านะ คิดว่าน่าจะเหมาะกว่าเยอะเลย เก็บไปเลยครับ ตอนนี้ได้มาแล้วแล้วก็ไปเลย ผมไม่เล่นในตึกแล้วนะ นี่ตรงนี้เขามีคนนะครับ เหมือนใช่นะเมื่อกี้ ขอ skill ไว้ก่อนนะ แล้วเราเข้า fight
Begin.
เฮ้ย
I smell death in the air.
เจ็บๆ ฮะ
I smell death in the air.
มาเลยมา เรียบร้อย โอ้โห โดนหัวแล้วแรงมากเลยครับ เห็นไหมทุกคน มันวิ่งเร็วแล้วก็ผิวมาก ซ้ำไป เนี่ย เฮ้ย เอานี้ก่อนนิ่งๆแบบนี้ เรียบร้อย โอ้โห เขาบังอาจยิงผมได้ น่าจะไม่ใช่คนนี้นะ คนที่ยิงผมมา
About to begin.
น่าจะเป็นตัวซีโร่นะทุกคน
Weapon here.
เอายิงตู้เอ้ย <laughs> โอเค สวย ได้อยู่ไปยิงตู้อีกแล้วอ่ะ ผมไม่ชินนะครับ นึกว่าแบบเป็นคนไปยิงไอ้ตู้ซื้ออะไรนั่นน่ะ ผมขอเรียกไว้ก่อนเลยนะทุกคน เพราะว่าแบบเออ เราจะได้เก็บอีกปืนหนึ่งนะครับ เขาน่าจะมาแล้วล่ะ เฮ้ย
I smell death in the air.
มาแล้วอ่ะทุกคน
Get ready.
มา ผมขอรอมุมนี้นะ ขอเก็บปืนก่อน เขาน่าจะชาร์จผม แต่เราดักยิงตรงนี้ได้นะครับ เนี่ยรอเข้ามา มาแล้ว โอ้โหดูดิ
Agony and death.
เอาดิ โอ้โห
Get ready.
แล้ว skill ทัน
The next massacre is about to begin.
เขาน่าจะไม่โผล่แล้วนะ
Fear is deafening.
โดนไหมโอ้ skill ไม่โดนนะครับ มาละ มุมนี้ผมว่า โอ้โห แล้วเขาระเบิดมา ไม่ work ว่ะทุกคน แย่แล้ว
Fight with me.
ไป skill ก่อน
Requiem begin.
ไม่ไหวจริง โอ้โห ระเบิดโคตรเยอะ ต้องหนีนะ เรายังวิ่งเร็วอยู่อ่ะ คือต้องหนีจริงครับ ไม่ไหวมุมนี้ โดนแน่มันโล่งด้วยนะ ผมขอไปนู่นเลย ไม่เขาเห็นผมแล้ว ได้อยู่ ผมยังรอดอยู่
Generate.
มาปั๊มยาเลย คือมุมเมื่อกี้เราน่าจะแพ้นะ
The next massacre is about to begin.
เห็นปะ
Smell death in the air.
โอ้โหไม่น็อกยิงให้เขารู้ซะแล้ว
I smell death in the air.
เอาดิโอ้โหแรงมาก เหมือนผมได้ยินเสียงฝั่งเนี้ยขอไปดีกว่าเอ้ยเจอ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 มาแล้วจ้า
Smell death in the air.
โอเคได้อยู่ได้อยู่
Get ready. The next massacre is about to begin.
จะมาหรือเปล่า หนีดีกว่าทุกคนผมกลัวเขามาขอแบบให้มันมุมดีกว่านี้หน่อยนะครับมุมนี้ไม่น่าไหวเอาชุบอย่างนี้เดี๋ยวเราจะวาง skill ไว้ก่อนนะทุกคนนี่วางไว้ครับโทเทมแล้วก็เอ้ย
Let the requiem begin.
โอเคไป
Your fear is
สแกนไปน่าจะชั้นบนนะโอ้โหวิ่งเร็วกันมากโอ้เรียบร้อยอะขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมทุกคนเพื่อนเราก็ได้ skill ด้วยนะครับเดี๋ยวเราลงไปเล่นด้านล่างเลยป่ะขวามือกันใหม่ผมอยากเช็คมุมเนี้ยผมว่าเขาน่าจะมาใช่ปะตอนนี้ผมเกาะทองอ่ะผมไม่กลัวละขอเช็คเลยมาปึ๊บเดี๋ยวต้องมาแน่นอนต้องมาอุ้ยใช่เลย
I smell death in the air. Fight with me.
สวยโอ้ยกระสุน
Next massacre is about to begin.
หมดขอ reload ก่อนโอ้โหแย่แล้วมาโอ้โหไม่ไหวครับโดนอูซี่คู่แต่ว่าผมยังมีเกิดอยู่นะเพื่อนเรายิงอยู่กับน่าจะอีกตัวหนึ่งนะทุกคนเกิดทันหรือเปล่าเนี่ยผมโดนอูซี่มาเลยมามี loadout อยู่ตรงนี้ด้วยทันหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหแล้ววงมาแล้วไม่ทันแน่เลยโหแย่แล้วทุกคนมาขอเก็บปืนหน่อยค่ะโอ้ไม่ทันอ่ะวงมาสไนก็ได้วะเอาดิเพื่อนช่วยกันเพื่อนมาเลยมาอุ้ยสวยเอาดินัดเดียวขอนัดเดียวเบงเรียบร้อยโอ้โหไม่ไหวจริงตายแล้วเนี่ยโอเค วงอยู่ก่อน
Regenerate.
โอ้ my god <laughs> ทุลักทุเลมากปกติผมเล่นสไนนี่ผมกลัวมากนะเฮ้ยขอชุบก่อนนะมาโนว่ามาช่วยกันเว้ยเราจะต้องเอาแชมป์อุ้ยสวยสกามันต้องอย่างนี้โอ้ฟอร์ วี เอส ผมว่าคาดีกว่าวะขอแบบเม็ดเดียวไปอะเราต้องสแกนก่อน
Requiem begin.
แล้วก็
Your fear is
โอเค พร้อมสแกนแล้วเฮ้ยอย่างโล่งเอานี่ก่อนมาผมเห็นใช่ปะ
I smell
นี่ไง
the air.
เนียนเหรอ
Next massacre.
มีบนหัวเราด้วยนะครับ เอ้ย
I smell death in the air.
มาเลยวะ ไม่ไหวหรอก มาอีกแล้ว
I smell death in the air.
มาเลยมา เฮ้ย
Ready.
ตัวท้าย
Massacre is about to smell death.
โอเค โอ้โห เขาจะเหล่าผม เหลืออีกตัวหนึ่งทุกคนตัวเดียวตัวเดียว ไปเพื่อนลุม
I smell death in the air. Get ready.
เอา เอายังไม่จบอ่ะทุกคน
Massacre is about to begin.
เหลืออีกเหรอ เฮ้ยผมรอดได้ไงวะเนี่ย เอาเลยวะขอแชมป์หรอวะตาเนี้ย เฮ้ย มา
Fools
สวย โอ้ เรียบร้อย โอ้ ตัวนี้คือโคตรมันเลยนะครับ พอเวลาที่ผมใช้ skill เมื่อกี้แล้วมันวิ่งเร็วด้วยโอ้โห ตอนแรกผมกะว่าจะตายตั้งแต่ใช้ snipe แล้วนะทุกคน เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการเล่น Lucain ผมต้องบอกเลยว่าตัวใหม่ตัวนี้เป็นหนึ่งตัวที่น่าเล่นมากๆ มันเล่นมันอ่ะ คือก่อนหน้านี้มันก็จะมีพวกซีโร่ใช่ไหมเออซีโร่ผิวจริง แต่ว่า Lucain มันจะออกแนวแบบว่า มันจะเป็นตัวที่ผิวทั้งทีมนะครับ เวลาที่เราใช้ skill เนี่ยเพื่อนก็สามารถใช้กับเราได้ด้วยนะครับโอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Big Boss ด้วยนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย